โทมาฮอร์ค สเต๊กโคขุน สวัสดีครับผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ของกินลำอยู่ตี้คนนักนะครับ เอาแหมละ มาแหมละครับ ปะกับปี้หนานเกิบครับ กับเมนูตี้ต้องมาอยู่นอกบ้าน แสดงว่าถ้าบ่หมูกระทะก็ต้องปิ้งย่างอะหยังสักอย่างนึ่งแน่นอนครับ ก็วันนี้มาแบบดึกๆครับ บรรยากาศแบบมืดละนะครับ แต่ยังบ่ค่ำแต๊ว่าเตื้อนะครับ ก็ยังพอมีเวลาตี้จะทำเมนูนี่นะครับ เพราะเมนูนี่ต้องส่งกลิ่นรบกวนเปื้อนๆ คนตี้อยู่รอบๆแน่ๆเลยนะครับ อ่ะ มา วันนี้ครับ จัดเมนูนำเสนอนี่เลยครับ บ่ใจ้ค้อนหัวแปะนะครับ หรือว่าจะไปค้อนมีดซุยนะครับ นี่คือเนื้อโทโมฮอร์คนะครับ เนื้อโทโมฮอร์คโคขุนครับ ได้มาสดๆจากพะเยาครับ โฆษณาเหียน้อยนึ่งครับ เพราะว่าชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับ ผู้ผลิตนะ อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่เองนะครับ ก็คือพะเยานะครับ มาจากบริษัทพะเยาบีฟนะครับ หรือพะเยาเนื้อโคนี่เองครับ หรือพะเยาเนื้อนะครับ ก็สั่งเปิ้นนะครับ สั่งเมื่อเจ๊าได้มาแลงเลยนะครับ เพราะว่าตรงกับวันตี้เปิ้นมาส่งพอดีนะครับ ใผสนใจ๋เนาะ อยากได้เนื้อนะครับ สวยๆ งามๆ เหมาะๆ นะครับ ติดต่อได้ตี้เพจเฟซบุ๊กนะครับ พะเยาบีฟ แล้วก็พะเยาบีฟเจียงฮายนะครับ เพจสามารถเข้าไปดูในรายละเอียดได้เลยครับ ติดต่อสอบถามได้เลย ปี้หนานเกิมบ่มีรายละเอียดหยังครับ บ่ได้มีส่วนได้เสียหยัง แต่เฮาได้วัตถุดิบตี้ดีๆ มาก็อยากหื้อเปื้อนๆ แฟนๆ อยู่ดีกินหวานได้กินของดีๆ เหมือนกั๋นครับ ใผอยู่ตี้พะเยา อยู่ตี้เจียงฮาย ลองติดต่อเปิ้นดูครับ ถ้าเปิ้นสามารถส่งหื้อเฮาได้ ถ้าเปิ้นสามารถจัดบริการเฮาได้ รับรองว่าเนื้อโคขุนเจ้านี่อร่อยจริงๆ ครับ อ่ะ เฮามาดูครับว่าเนื้อข้างในเป๋นจาใดครับ อันนี้เปิ้นแรปมาเนาะ ก็คือพันพลาสติกมาอย่างดีเลยนะครับ น้ำบ่ไหลลงสักหยดเลยนะครับ แล้วก็แจ้แข็งมาอย่างดีนะครับ อ่ะ โอเคครับ คราวนี้มาดูใกล้ๆ กันเลยครับ มาแกะกั๋นครับว่าเนื้อข้างในเนี่ยจะเป๋นจาใด อุ้ย อวด อวด อวดแหมหน่อยครับ โทโมฮอร์คชิ้นนี้นะครับ หนักอยู่ 8 ขีดก่อนนะครับ นี่ โทมาฮอร์ค นี่นะครับ โทโมฮอร์คติ๊กๆ นะครับ เปิ้นจื้อโทมาฮอร์ค นี่นะครับ หนักอยู่ 8 ขีด เกือบโลเลยนะครับ อันบ่เล็กบ่เล่น วัดแขนนะครับ สุดยอด มาแกะดูครับว่าเนื้อสดๆ เป๋นอย่างใด อันนี้เปิ้นแรปซีลมาอย่างดีนะครับ แค่นี้แหละครับ แล้วเราก็ไล่ดึงเลย นี่ ดูครับว่าเปิ้นแรปมานะครับ โอ้ย แน่นหนาจริงๆครับ เพราะเปิ้นบ่อยากหื้อน้ำมันออกนะครับ แล้วก็บ่อยากหื้ออากาศมันเข้าไปโดนเนื้อครับ หลังจากตี้แรปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ พะเยานี่เน้อ พะเยานี่เน้อ ยี่ห้อนี่เน้อครับ พะเยาบีฟครับ พะเยาบีฟ สาขาเจียงฮายนะครับ เพจจื้อว่าพะเยาบีฟเชียงรายนะครับ เข้าไปติดต่อ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ เน้นย้ำกั๋นแหมกำว่า ปี้หนานเกิ้มบ่ได้อะหยังนะครับเน้อ นะครับ พอดีว่าถูกใจ๋เนื้อของเปิ้น ก็เลยชอบครับ จัดเลย จัดเลย ชอบก็จัดเลย บ่มีข้อแม้ ว้าว เนื้อสวยขนาดครับ นี่ เอาง่ายๆก่อน อ้อ ก่อนจะไปดูเนื้อครับ นี่ครับ เปิ้นใส่ใจ๋ขนาดไหนครับท่านผู้ชม เปิ้นมีก๋านเหลาครับ คือตัดชิ้นส่วนนี้ตรงนี้ เพื่อหื้อเฮาจะถือได้ บ่ต้องเอามือเฮาติดเนื้อนะครับ นี่ นี่ครับ ชึบ เนื้อออกมาเป๋นจี้อี้เลยครับท่านผู้ชม โอ้ย เนื้อแทรกมันครับ ส่วนโทมาฮอร์คตรงนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนตี้เฮาจะเอาไปย่างไฟนะครับ ทั้งหมดทั้งชิ้นนี่เลยครับ เฮาต้องก๋านหื้อเกลือพิเศษของเฮาเข้าไปในเนื้อลึกๆนะครับ จะได้สร้างความเค็มความหวานนะครับ เฮาก็ต้องใจ๊ส้อมนี่ครับ แทงเนื้อลงไปครับ แน่ อี้เลยครับ แทงหยาบๆครับ บ่ต้องแทงถี่นะครับ ถ้าแทงถี่มันจะปุนะครับ แทงหยาบๆ แทงเข้าไปเลยนะครับ นี่ ถ้าแทงถี่นั้น แล้วก็เนื้อก็จะปุดตวยนะครับ เพื่อนๆ แทงหยาบๆนะครับ แต่ขนาดเอาส้อมแทงเนี่ย มันยังเปื่อยทะลุเลยนะครับ แสดงว่าเนื้อส่วนนี้อาจจะเปื่อยก็ได้ ตี้ผมใช้คำว่าอาจจะ เพราะว่ายังบ่เกยกิ๋นกำเตื้อนะครับ นี่นะครับ สังเกตก่อครับ เนื้อบ่มีสีดำ เนื้อบ่มีสีม่วงเลยครับ บ่มีสีเขียวเลย เพราะว่าเนื้อสดมาก ใหม่มากนะครับ แนะนำเลยครับ ร้านนี้นะครับ พะเยาบีฟนะครับ เปิ้นบ่ได้นำเข้านะครับ เปิ้นทำเองเลย เปิ้นมีโคขุนของเปิ้นนะครับ ตี้ทราบมาเนาะ นะครับ ก็ยังบ่ได้คุยกั๋นเป๋นจ๊ะเป๋นนะเตื้อนะครับ เพราะว่ามันเปิงใจ๋ครับ เปิงใจ๋ก็เลยสั่งเลย อ่ะ มาครับ ต่อไป เฮามาใส่ ส่วนผสมพิเศษของเฮานะครับ นั่นก็คือเกลือหิมาลายัน แน่นะครับ เกลือหวานอี้หว่า <laughs> นะครับ นี่เขาฮ้องเกลือหวานครับ นี่ ปิ้นแหมลายนึ่งครับ เออ ลืม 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 นี่ <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่เกยกิ๋น ตื่นเต้น นี่ครับ พริกไทยดำครับ พริกไทยดำ อ้าว ปิ้นจะลีนโดยแหมลายนึ่งครับ ป๊าบ เด้อ ลงเกลือก่อน ลงเกลือ โอ้ เกลือนี่แปงนะครับ ไปหื้อมันตกเด็ดขาดอะ ตกลิ้นเข้าเลียเลยครับ เอา ต่อไปครับ พริกไทยดำ เป๋นพริกไทยเม็ดนะครับ แล้วก็มาหมุนหมุนหมุนตี้เอา เอาละนะครับ ทาดา โอ้ย อยากกิ๋น กิ๋นเลยบ่ มาครับ เดี๋ยวมาเจอกั๋นตี้เตาเลยครับ เอาลงเตาเลย โอ้โหย ถ้าเปื้อนๆ ผมบ่มีแสงหลังเนาะ ถ้ามีแสงหลังเปื้อนๆ จะเห็นควันก่ำลังขึ้นนะครับ ละอุละอุหน่อยๆ ผมจะใช้ไฟในก๋านทำสเต็กหรือก๋านย่างโทมาฮอร์คเนี่ย เป๋นไฟปานก๋างนะครับ เพราะส่วนของโทมาฮอร์คเนี่ยจะมีมันเนี่ยครับท่านผู้ชม จะมีมันนะครับ เป๋นส่วนของซี่โครงอะ อู้ง่ายๆ เนาะ เป๋นเนื้อก้อนตรงซี่โครงตรงนี้นะครับ มันเป๋นเนื้อคล้ายๆ เนื้อสันครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีมันตรงนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาจะใจ๊ไฟก๋างครับ เอาละครับ เดี๋ยวขอย่างไฟไปสักกำนึ่งก่อนครับ ถ้ามันพร้อมแล้วเฮาจะฟื้นแหมลายนึ่งเหมือนเดิมครับ ถ้ามันสุกขึ้นมาได้เกิ่งนึ่ง เฮาก็จะปิ้นไปแหมลายนึ่ง แต่สุกขึ้นมาแหมเกิ่งนึ่ง จบครับ มีเฉพาะหน้า A หน้า B เท่านั้น คือเห็นควันก่อครับ เห็นควันก่อครับ แม่บ้านซูมมาใก้ๆ หื้อเปื้อนๆ เห็นเนื้อเห็นควัน เอาครับ สร้างเอฟเฟกต์ โอ้ โอ้ โอ้ย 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 เนื้อดิ้น เนื้อดิ้น <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวมาเจอกั๋นหน้า B ครับ ต่อไปมาเปลี่ยนเป๋นหน้า B ครับ หน้า B อุ้ย ไฟลาม ขาดไฟลาม ไฟลาม เอาละ หน้า B ลงไป เหี่ยมเกรียมขนาดครับ เหี่ยมเกรียมขนาดเลย เปิ้งเป็นจิ๊นสเต็กด้วยนะครับเนาะ เหมาะครับท่านผู้ชม สีสันสวยงามก่อ ไหม้นิดๆก็ปาดออกครับ อันตี้มันกำลังสุกพอดีก็ปาดใส่ปากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วครับ เดี๋ยวมาเจอกันหลังจากตี้มันสุกแล้ว วันนี้ขอแบบมีเดียมแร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  สุกแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกันเลย จืด อ้าม โอ้โห มาใกล้ๆแม่บ้าน โอ้ น้ำหยดติ่งๆเลยครับ อาจจะมีไหม้มีเกรียมนิดๆนะครับ แต่ตังในนี่รับรองว่ามีเดียมแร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 เลยทีเดียวครับ อ่ะ ไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยครับเน้อ ได้เวลากินแหมแล้วครับท่านผู้ชมกับโทมาฮอร์คนะครับ เนื้อโคขุน เอาละครับ ย่อยยังมาครับ เดี๋ยวเก็บเอา โต๊ะ เปื้อนๆเห็นเนาะ สวยงามอร่ามชามเชอะ <laughs> นะครับ มาลงมือกินกันครับ ก่อนตี้เฮาจะปาดออกก่อนครับ โอ้ เจื้อนนะ จิ๊นมันเป็นก้อนเป็นก้อนครับท่านผู้ชม นี่เป็นก้อนจริงๆครับ เวลามันปาดง่ายๆครับ ก่อนตี้เฮาจะไปกินกัน เฮาต้องเอาตานเจ้าตี้ให้หน่อยครับ เฮาจะเอาตานเจ้าตี้ให้หน่อย เจ้าตี้ เจ้าตี้ เจ้าตี้ยอก เจ้าตี้ยอก แวบมาหลายเพ่ครับ
จิ๊นใหญ่ลงไป เอาหน่อยหน่อย
เปยเปย ดีครับท่านผู้ชมยัง
สวัสดีเจ้า เดี๋ยวกัน
เอากิน กิน เปยเนาะ นี่ของปี้หนานเกิ้มจะอี้เลยครับ นุ่มกว่าเนื้อสันแหลมแหมครับ อร่อยกันไปบ้างเนาะ
เต็มปากอยู่ มันหวานเนาะ
เกลือหิมาลายันนี่สุดยอดเนาะ
แป้งสุดยอด
<laughs> อร่อยจริงครับ นี่ครับ ก่อนกลัวมันจะอันแลล้ำไปนะครับ โอ้ เป็นมีเดียมไม่เห็นแล้วครับเพื่อนๆ บ่แลสักกำครับ สุกไปเหี่ยหมดละนะครับ ถ้าแลนี่มันจะต้องเป็นจิ้นดิบเลยนะครับ ตอนนี้จะต้องดิบเลยเนาะ เกิ่งก๋างนี่ต้องดิบเลย แต่ตอนนี้คือมันเข้าไปสุกหมดละ หรือว่าเขาอาจจะซ้ำๆๆๆก็ได้เนาะ มันเลยความฮ้อนมันเลยเข้าไปลึกอะครับ แต่
บ่เหนียว
บ่เหนียวอะ อร่อย หวาน นุ่มนะครับ นุ่มกว่าเนื้อสันแหลม แต่เนื้อสันแหลมที่ผมกินไปก็อร่อยดีครับ ผมชอบเหมือนกัน เพราะมันได้เคี้ยวแล้วมันติดมันนะครับ แลอยู่ มีแลอยู่นะครับ บางส่วนก็แลอยู่ ชิ้นนี้ 400 บาทครับ ตั้งแต่เกิดใหญ่มาบ่เกยกิ๋นกำเตื้อนะครับ เป๋นหยังครับ ลองสักครั้ง แล้วก็บอกได้คำเดียวเลย ติดใจ๋ครับ <laughs> เดี๋ยวไปตั้งแคมป์เนาะ ตั้งแคมป์ต้องมีสักชิ้นสองชิ้นแน่ๆ ตอนนี้โครงการตั้งแคมป์นะครับ ขาเต็นท์ยังประกอบบ่เสร็จเตื้อนะครับ <laughs> ขาเต็นท์ยังประกอบบ่เสร็จเตื้อนะครับ ตอนนี้ผ้าใบได้มาละนะ แล้วก็ขาเต็นท์ยังประกอบบ่เสร็จเตื้อนะครับ
เดี๋ยวเย็นๆ ไปยืมเต็นท์วัดเอา
<laughs> อย่าเอาไปยืมเต็นท์วัดเอาครับ หลังใหญ่ดีเนาะ เอาอันผ้าอันสแลนตี๋เข้าเข้ารอบเนี่ย โอ้
ดูตัก
อันนี้มันเต็นท์ก็ว่าเฮือนตานครับท่านผู้ชม <laughs> อู้ไปอู้มาอย่างเฮือนตานนะครับนี่นะ ใบแม่บ้านนี่แนะนำไปเลยล่ะ <laughs> เปิ้นไปแป๋งเต็นท์นี่ตั๋วแป๋งเฮือนตานแล้วนี่ ในคนนึ่งฮ้อนๆ เนาะ
บ่ใจ้สเต็กละ อันนั้นจิ๊นปิ้ง
มันเปื่อยแล้วนะครับ เห็นไหมคุณผู้ชม หมับลื่นหมับลื่นแบบนี้นะ นี่ มันเยิ้มๆ มือสั่นดอยๆ ครับ ตื่นเต้นเนี่ย บ่เคยได้กินแน่นะคุณผู้ชม อร่อยจริงๆ ครับ และเด็ดมากๆ แนะนำแหมเมาะ แนะนำแหมเมาะ ใผมักเนื้อ สายเนื้อ ต้องจัดครับ ส่วนโทมาฮอค อู้บ่ผิดละ อู้บ่ผิดละ แต่เจ้าอู้ผิด ขอสุมาอภัยนะครับ โทมาฮอค โทมาฮอคนะ อันนั้นมันลูกปืนว่าเขาว่า เป็นโทมาฮอคนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ มี 10 หื้อ 10 มี 100 หื้อ 100 มี 1000 หื้อ 1000 ครับ สำหรับคะแนน เพราะว่าเวลาเสิร์ช เวลาเนี่ยใน Google ใน YouTube นะครับ เนื้อโทมาฮอค โอ้โห เรียงเป็นตับเลยครับ คนที่รีวิวอะครับ เพราะก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ย ผมต้องดูก่อนว่า ลักษณะการทำ ทำอย่างใดนะครับ เพื่อมันจะหื้อถูกวิธีที่สุดนะครับ ฉะนั้นแล้วผมเห็นแต่ละคนที่ทำโทมาฮอคส่วนมากก็คือเผาถ่านอย่างที่ผมเนี่ยครับ ส่วนมากบ่ค่อยนาบกระทะ เพราะว่าถ้านาบกระทะเนี่ยคือมันมีส่วนของกระดูกครับ มันยาก แล้วก็มันบ่ค่อยจะ เขาฮ้องว่าจะไดอ่ะ บ่ค่อยไหม้ไฟสักเท่าใดนี่นะครับ ก็เลยใจ๊ไฟจากถ่านเอานะครับ นี่คือความรู้ ความรู้มีเพียงแค่ชั้น ป.4 ที่สัญจรจากดอนเจดีย์ เมืองพานซิตี้ ฮิว อ่ะ แม่บ้าน มาก่อน
โอ้ ใหญ่ล้ำไป
เอาใหญ่ล้ำไป เอา เป็นหยังครับ เดี๋ยวจะปาดจิ้นตี้น้อยๆ หื้อนะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวปี้เกิดปี้หนานเกิมหยอกก่อน
สงสัยได้กิ๋นจิ้นติดดูกเนี่ย
หวานโคตรๆ แม่บ้านมัน
อันนี้สุกนี่ มันเนาะ
มันก๋ายเป๋นมีเดียมไปเหียแล้วอะ มันบ่แล เอา แม่บ้านไป เข้าใจ๋ ดู ท่านผู้ชม มาวัดกับหัวแม่มือนี่ วันนี้ดู โอ้ ตีนใหญ่หรือหัวแม่มือกั๋นนะครับ เด็ดมาก เด็ดมาก แม่บ้านบอกว่าบ่เข้ากล้อง บ่เข้ากล้อง กั๋วกิ๋นบ่ได้ ไปมีหยังบ่ได้นี่ ก็งอกหัวก็งอก ก็งอกนี่ บ่ใจ้ว่าอร่อยนะครับ มา เอามา เอามา บ่ได้หมดโควต้าแล้ว สำหรับแม่บ้านครับ ตัดสิทธิ์ ใผตี้บ่ทำงานก็ย่อมบ่ได้กิ๋นครับ อร่อยที่สุด อันนี้บ่ได้หมักอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นก่อ แกะจากถุง แกะจากแรป แกะจากตี้เปิ้นห่อมาเลยแล้วก็ ส่ำให้หน่อย เกลือหิมาลายันเข้าใส่ พริกไทยสด พริกไทยสด พริกไทยดำเม็ด หมุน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 เข้าใส่ โจ้งใส่เตาโล่ โซ่ รอบนี้บ่ฮู้ครับ ใจ๊เวลาข้างละ 15 นาที สุกล้ำไปเหียจ้อย รอบต่อไปต้องจับเวลาแค่ 5 นาทีพอ ต่อหนึ่งข้าง สุกบ่สุกจ่างมัน เดี๋ยวค่อยเอาอันหัวแก๊สมาเบิร์นเอาเนาะ ตี้มันดูยังดูแดงๆ เมื่อมันบ่งามหน้างามต๋าอี้นะ เดี๋ยวเฮาเอาหัวแก๊สมาเบิร์นเอานะครับ แต่ตอนนี้มันสุกล้ำไปนะครับ ท่านผู้ชมเห็นก่อ เสียดายน้ำเนาะ เสียดายจิ๊น เสียดายความหวานของจิ๊นนะครับ มันสุกล้ำไป
แต่ก็ยังหวานอยู่
แต่ก็หวานแล้วก็ฉ่ำอยู่เนาะ น้ำก็ยังมีอยู่ หรือว่า เพราะมันชิ้นใหญ่ตวยแหละเนาะ น้ำมันเลยอยู่ แต่มันสุกครับ มันสุก เสียดาย เสียดายไปหน่อย อ่ะ บ๊ายบาย ขอมือด้วย ขอมือด้วย ท่านผู้ชม
<laughs> อย่าเดิน
ขอมือ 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 เหลือเปิ้นหมักได้เป๋นคืนปู้นนะครับ จะบอกหื้อ จิ๊นนั่นนี่นะ อ่ะ อันนี้หื้อแม่บ้านก็แล้วกั๋น เอาวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมเซาะตี๋นต่อไป นี่ อันนี้มีแล อันนี้มีแล แลหน่อยๆ นะครับ แลบ่เยอะ แลแบบแอบเสาเลย แอบเสาอะครับ แลแบบแอบเสา แล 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 ลับหลี่นั่นแหละ ติดหวานมาหวานอ่ะ แม่บ้านลองก่อ
เอา
ดีละ กิ๋นโทมาฮอร์คจะบ่ลืมน้ำลำไยเนาะ เออ ลองให้หน่อยครับ อร่อยอ่ะ ลองกิ๋นแบบเมืองๆ ผ่อ ลองกิ๋นแบบชาวบ้านชาวบ้าน ลองกิ๋นแบบสันดานปี้หนานเกิบ หนึ่ง สอง สาม หวานอร่อยอ่ะ ตรงนี้จะมีเอ็นหน่อยๆครับ ได้แหมอารมณ์หนึ่ง
เหนียวก็
เหนียวมันจะเป็นมัน
มันแสก
ใช่เป็นมันแล้วเป็นเอ็นนิดๆเคี่ยวแล้วก็ ลักหมาบลืนได้เลย แต่ตรงนี้ผมมีเลยตรงนี้นี่ง่ายเลยให้ดูตรงนี้ครับตรงนี้ง่ายเลย มาดีว่ากันนะครับ ครั้งแรกในชีวิตครับราคามันอาจจะสูงหน่อยนะครับจริงเกินงบเนาะเพราะว่าเขาตั้งไว้มื้อหนึ่งบ่เกิน300 บาทนะครับ แต่มื้อนี้400 บาทนะครับจะมันเตอะนะครับเดี๋ยวพอเฉลี่ยไปครับเดี๋ยว EP ต่อไปจะเนี่ยไข่คอนโดครับ10 บาท แหละ ถ้าติดซี่โครงที่กระดูกมันจะแหล่ๆหน่อยครับเพราะว่าความร้อนมันอาจจะเข้าไปไปถึงเยอะ เอาปลาเข้าไปป้าก่อน
เขาได้เอาหั่นเป็นอย่างว่าสันนอกแหลม
สันนอกแหลม
มันอยู่ส่วนไหน
เนื้อสันแหลม
เนื้อสันแหลม
ก็คือปลายของสันน่ะ มาละมาซ้อมละ คือมันดีมาก ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะซื้อแจกสัก10 อันครับ คือ FC 10 คน 10 อัน ต้องรางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะ พะเยาบีฟ สาขาเชียงรายเดี๋ยวมาส่งให้ผม กดไลค์ เนื้อโทมาฮอกอร่อยมาก ไม่ได้ค่ะโฆษณาแต่ขออย่างเดียว เวลาสั่งไปเอาชิ้นท็อปๆให้หน่อย <laughs> เด็ดอะท่านผู้ชม อู้ได้บ่หลายกำ แต่มีกำเดียวอยากให้บอกท่านผู้ชม ต้องลองครับ ต้องลอง ถ้าบ่ลำ บ่มี ต้องลำ ต้องลำ
เคี้ยวหลุดติดกระดูกกันนะ
เออ หมดละท่านผู้ชม
โอ้ ยังอะ อ๋อ
เนื้อ เตี้ยมัน เตี้ยซี่โครง อร่อย ผมว่าเกลือหิมาลายันนี่มันต้องใส่ผงชูรสครับ
ว่าไปเลย เกลือชมพู
ไม่มาหวานอัน
มันเป็นเกลือ เกลือที่มีประโยชน์อะ เกลืออย่างเงี้ย
คือมันเค็มหน่อยๆ แล้วมันหวานนะครับ มันเหมือนเฮา
ใส่เครื่องปรุงสองอย่างแต่นั้นน่ะ
เออ แล้วเหมือนเฮาใส่แบบผงปรุงรสอะครับ แต่มันบ่มีกลิ่นผงปรุงรสอะ รสชาติมันออกประมาณอย่างอั้นอะ
อร่อยเลย
หมดแล้วครับ ปี้หนานเกิ้มขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเปื้อนๆ เน้อนะครับ ดีอกดีใจ๋ขนาดครับ เข้ามาเป๋น FC กั๋น เข้ามาติดตามกั๋นนะครับ หื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ และตี้สำคัญนะครับ บ่ดีลืม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งตวยนะครับ หื้อกับช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ปี้หนานเกิ้มก็ขอหื้อเปื้อนๆ ทุกคนมีความสุขนักๆ อยู่ดีกินหวานกันกู้คนนะครับเน้อ ลาไปก่อนครับ เจอกันใน EP ต่อไปว่าจะมาเยียะอะหยังแหม ของกินลำๆ อยู่ตี้คนมักครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โทมาฮอร์ค สเต๊กโคขุน